สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับมาดูวิธีการใช้งานในส่วนของตัวอีเมลเนาะใครที่มีเว็บไซต์ของตัวเองแล้วนะครับ ต้องการใช้งานให้เป็นแบบว่าชื่อเรานะครับ สมมุติว่า worawut.okd.com นะครับประมาณนี้นะทำยังไงนะครับ จดโดเมนแล้วเช่าโฮสต์แล้วเนาะทำได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวิธีการทำกันเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับ ต้องการทำนะ ปกติผมจะแนะนำอยู่2โฮสต์นะครับ ก็คือในส่วนของตัวโฮสต์ Atom เนาะแล้วก็โฮสต์ของ rukcom นะครับ โฮสต์ Atom ทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สามารถกดดูได้ตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นของ rukcom นะครับ ก็คือวิดีโอนี้นี่แหละ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาในส่วนของตัว host rukcom กันก่อนเนาะใครที่มีในส่วนของตัว username password แล้วนะครับ ก็สามารถทำการล็อกอินเข้าไปได้เลยเนาะเดี๋ยวผม log off ออกก่อนเนาะจะได้เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ทำการ มาที่หน้า rukcom ของเรานะครับ ก็ในส่วนของล็อกอินนะครับ ตรงนี้เนาะผมก็ทำการใส่อีเมลของผมไปเนาะแล้วก็รหัสผ่านนะครับ จากนั้นกดไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ เป็น reCAPTCHA เนาะก็กดเข้าสู่ระบบไปนะครับ จากนั้นเนาะระบบเนี่ยเขาจะเข้ามาสู่ในส่วนของตัวแดชบอร์ดนะครับ ตรงนี้เนาะมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ที่ใช้งานแล้วเนี่ยเมลไม่ออกนะครับ หรือว่ามีปัญหาอื่นๆนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปนะ ผมจะมาอธิบายนะครับ วิธีการ แจ้งปัญหานะครับ ในส่วนของตัว Control Panel ในส่วนของตัวแดชบอร์ดตรงนี้ด้วยเนาะทำยังไงนะครับไปดูกันนะ ในวิดีโอนี้นะครับ ในกรณีที่เรานะครับของผมเนี่ยมีอยู่หลายโฮสต์เลยเนาะผมก็เลือกโฮสต์ที่ผมต้องการใช้งานนะครับ แบบนี้ แล้วก็เลือกนะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถทำการเพิ่มในส่วนของตัวอีเมลนะครับ Account ได้นะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวปรับแต่งอันอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมเองผมไม่ถนัดเนาะผมก็จะไปในส่วนของตัว Direct Admin นะครับ แบบนี้ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะทำการเปิดในส่วนของตัว Direct Admin มาให้นะครับ เราก็ไปทำการเลือกเลยนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าอย่างสมมุติว่าผมต้องการในส่วนของตัว Sale Cosmetic นะครับ เช่น worawut.salecosmetic.com นะครับ แบบนี้ผมก็คลิกไปที่โดเมนที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกตรงนี้นะครับ email account นะครับ เห็นไหมคลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเมลปกติที่เขาใช้งานอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมต้องการใช้งานนะครับ เพิ่มเติมเนาะ ผมก็ทำการ create email ตรงนี้ได้นะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อไปเลยนะ worawut นะครับ worawut นะครับ แบบนี้เนาะ password นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำการกด random ไปแบบนี้นะครับ แล้วเราดูไม่ได้สิตรงนี้ <laughs> เราก็ทำการตั้งไปนะครับ แบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมทำแบบนี้แล้ว ก็ 2 อันจะเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คืออีเมลโควต้านะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่า user เนี้ยให้ใช้โควต้ากี่เมกเนาะ ถ้าเป็น 50 เมกก็คือได้ 50 เมกเนาะ แต่ว่าถ้ากดว่าเป็น 0 นะครับ 0 นะครับ คือ unlimit นะ set limit นะครับ ตรงนี้ก็ ปกติเนี่ยจะเป็นตามค่า direct admin นะครับ ถ้าเขาบอกว่าแบงค์เนี่ยก็คือ 50,000 นะครับ มันอาจจะไม่เป็นตามนั้นนะ เพราะว่าผมลอง test แล้วส่งไม่ได้ขนาดนั้นนะครับโอเค เสร็จแล้วเราก็กด create นะครับ แบบนี้ เขาจะแจ้งมานะครับว่าในส่วนนี้นะครับ username อะไรนะครับ password อะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนอีเมลคืออะไรนะครับ แล้วก็ mail server คืออะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ในส่วนนี้ username เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม copy ไปก่อนเนาะ วิธีการนะครับที่เราจะใช้งานในส่วนของตัวเว็บเมลนะครับ หรือว่าให้เราแจ้งกับทางทีมงานของเราก็ได้เนาะว่าเอ้ยตอนนี้นะคุณเข้ามาในเว็บเป็นพนักงานนะครับ บริษัทเราแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าเว็บเมลได้ที่นี่นะครับ บัญชีผู้ใช้อันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว password นะครับ แบบนี้นะครับก็คือ password ตามที่เรากรอกไปเนาะแล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปนะครับ เขาก็จะทำการกดเข้าสู่ระบบมาให้เรานะครับ นี่เห็นไหมครับกล่องขาเข้าอะไรอีเมลอะไรนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราก็สามารถทำการเขียนจดหมาย เขียนอีเมลใหม่ขึ้นมาได้นะครับ แนบเอกสารนะครับทำลายเซ็นทำนู่นทำนี่ส่งแนบไฟล์ได้สูงสุด 64 เมกนะครับโอ้โหเยอะมาก นะครับ ประมาณนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานอีเมลของเราได้แล้วนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ใครที่มี host ของตัวเองแล้วมีโดเมนของตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็ต้องการสร้างอีเมลเป็นของตัวเองนะ แบบของผมเนาะเช่น worawut@salescosmetic.com นะครับ แบบนี้เวลาที่คนอื่นมานะครับ หรือว่าเราทำนามบัตรทำส่งอะไรไปพวกนี้ก็สามารถส่งเข้ามาที่อีเมลนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ใครที่ใช้งานในส่วนของตัว host rukcom อยู่เนาะแล้วก็ต้องการใช้งานอีเมลในส่วนนี้นะครับ ก็สามารถทำตามแบบนี้ได้เลยเนาะถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ หรือว่างงตรงไหนนะครับ ก็เม้นไว้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ